สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่านะวันนี้มาอยู่ในเกม Moonlight Blade นะครับเป็นเกมแนวMMORPG ของจีนเขานะดูฮะดูหน้าก็รู้แล้วนะดูเกมก็รู้แล้วถือกระบี่มาอย่างงี้จอมยุทธแน่นอนต้องจีนนะครับซึ่งเป็นช่วงตอนนี้มันจะเปิด Open Beta วันที่1กรกฎาคมนี้ซึ่งผมก็ทำการเข้ามา สร้างตัวละครนะตอนนี้มีอาชีพ6หลัก6อาชีพหลัก1อาชีพ กระบี่ เฮ้ยน้องเป็นผู้ชายยังไงเป็นผู้หญิงดิ ต้องเป็นจอมยุทธหญิงสิครับพลิ้วไหวดังสายน้ำนะคืออาชีพแรกนี่เป็นอาชีพดาบนะ เป็นดาบเรียกว่ากระบี่นะดาบก็เรียกกระบี่เอาไงอันนี้อาชีพหอกเฮ้ยผู้ชายไม่เอาต้องเป็นผู้หญิง มีธนูอยู่ข้างหลังด้วย งามนี่คือเกมจีนนะครับ ต่อไปอาชีพหนุ่มหมัดเมาไอ้สาวหมัดสั่งนะคนนี้โอ้โหน่ารักอะ ผมก็ไม่รู้จะเลือกอาชีพไหนเลยต่อไปเป็นอาชีพพัดครับแต่ไม่ใช่พัดฮะก็เป็นเรียกว่าอาชีพใช้อาวุธลับและก็หุ่นกระบอกนะฮะเธอจะมีหุ่นกระบอกไว้แบบว่าเหมือน เป็นตัวแทนแบบว่าสั่งหุ่นกระบอกไปต่อสู้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็มีอาวุธลับด้วยประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น อาชีพจอมยุทธนะฮะ จอมยุทธที่ใช้แบบว่าดาบคู่ผสมกับ วิชาลัทธิเต๋าอะไรเงี้ยผมก็จำไม่ได้นะ ต่อไปเป็นอาชีพนี้ที่ผมแบบว่าสนใจอยู่นะก็คือ อาชีพดาบล่มนะครับดูเธอเลยช่างอ่อนช้อยงดงามอลามแท้แรตะลึงตึงตึงตึงเลยกันทีเดียวนะฮะ โหเลือกไม่ถูกผมไม่ได้เลือกไม่ถูกเลยตอนนี้บูมโอพิเซทีวีเขาจะเล่นอยู่นะฮะ แหมให้เขามาเล่นเองแล้วกันนะครับ อ่าฮะอ่าฮะ ผมเล่นนี่แล้วกันนะไหนๆก็เล่นนี้แล้วเล่นนี่เลยนะ ปรับแต่งยังไงได้มั้งเนี่ย นี่คืออะไรครับเดี๋ยวผมขอลองแป๊บหนึ่ง จะบอกว่าอาชีพนี้เล่นได้แต่เฉพาะตัวหญิงตัวเดียวนะคงไม่มีตัวผู้ชายถือร่มเดินกลางเมืองเลยฮะ โอเค let's go ปรับแต่งได้ไหม คือมันยังเล่นไม่ได้ครับให้เรามาสร้างตัวละครก่อนนี่เป็นการสร้างตัวละครนะฮะ อันนี้เป็นทางซ้ายมือทางซ้ายล่างก็เป็นการปรับสภาพอากาศต่างๆนะ เพื่อดูว่าเฮ้ยแสงเงากระทบตัวละครจะเป็นเยี่ยงไร นะหน้าตาการแสดงอารมณ์ของเธอเป็นยังไงบ้างหน้าตายิ้มหน้าตาโกรธนะหน้าตาเศร้าๆมีการตกใจฮะกลับรีหน้าเดิมโอเคกลับไปฮะ ขอดูเมนูที่2เมนูที่2นี่อะไรวะ นี่อันนี้คืออะไร what the ไม่เอาช่างมันเราจะมาดูที่หน้าตาของเธอครับ อันนี้เป็นแบบที่เขาตั้งมาให้นะ หรือว่าเราที่อยากจะแต่งเองเป็นแบบ detail นะแบบ detail ที่ โอ้แบบว่าเขาบอกว่าแม่งเยอะมากอันนี้คิ้ว อันนี้อะไร โอ้โหเงินมึนเงือบเลยอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นคิ้วครับ อันนี้สูงต่ำดำขาว อันนี้อะไรฮะ คิ้วนี้ประมาณนี้ อ๋อดู โอ้โหไม่ชี้ชี้แล้วโอ้โหชี้ตรงนี้ฮะอยากจะปรับตรงไหนชี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยเลยฮะโอ้โห ตรงนี้น่าเป็นหนกอันนี้เป็นการม้วนเป็นการม้วน มันละเอียดจริงๆนะฮะ ดูดิโอ้โหแม่เจ้า คือผมอยากจะแต่งนะแต่ว่าเฮ้ย เอเค อันนี้คืออะไรฮะเดี๋ยวค่อยๆแต่งทีหลัง นะอันนี้น่าเป็นสีของลูกตาโอ้โหนี่กูนี่โฮคาเงะเลย <laughs> เนตรมารเลยครับใช่ไหมเนตรมารเปล่าตาสีแดง สีแดงนี่สีแดงอยู่ไหน อ๋อผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยดูนารูโตะด้วยมันโฮคาเงะอะไรผมก็ไม่รู้นะ ฮะนี่ตาแดงเลยฮะ เนตรมารกันเลยทีเดียว ผมสีอะไรผมเลือกผมฮะทรงผมไม่น่าจะเลือกสีได้นะ โอ้แม่เจ้า <laughs> นะ โอ้เป็นการเลือกผมตรงนี้อันนี้อะไรอะฮะ อ๋อนี่เป็นคือเป็นการสุ่มให้เหรอ อ๋อกลับค่าคืนสู่ค่าเดิม จะปอย อยากได้ผมสีชมพูไม่ได้เหรอ โอ้โห ใครอยาก twintail ก็จัดไปครับ โอ้โห มันน่ารักจริงๆเลยอะค่ะ เอาต่อไปเสื้อผ้าครับเราจะมาดูเสื้อผ้าของเธอกันบ้าง ไม่ใส่ได้ไหม <laughs> ใส่ได้ยังสวยงาม โอ้นี่ออกแนว Assassin's Creed เลยฮะ โอ้ออกแนว Assassin's Creed เลย Syndicate โอ้โหนี่ปิดหน้าปิดตากันเลยทีเดียว นี่อะไรอ่ะ โอ้มีการแสดงท่าทางครับ จุ๊บปูจุ๊บปูนะฮะ เอ้ย ไม่รักไม่น่ารักตรงหน้านี้ โอเคแสดงท่าทางซิ โอ้โหอย่าสะบัดอย่าสะบัด นี่คืออะไรอ๋อแก้ผ้าได้ไหม <laughs> มันแก้ผ้าไม่ได้เหรอ อยากรู้นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อน่าเป็นแบบว่าที่เรา save ไว้1 2 3อะไรอย่างงี้ป่ะฮะ ผมก็ไม่รู้นะ นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่คือ save โอเคนี่อะไรอ่ะ ช่างมัน นี่อะไรครับ กดมั่วกูไม่อ่านภาษาจีนไม่ออก คือจะเป็นแต่งหน้าตาครับไม่สามารถที่จะแต่งหน้าอกได้นะไม่สามารถแต่งตัวได้ อันนี้เป็นพวกทาแก้มทาคิ้วทาตาต่างๆครับเป็นการแต่งหน้านะ โชโชฮะ อันนี้คิ้วขอบตาอายไลเนอร์อะไรพวกนี้ฮะ สาวๆหน้าแต่งได้ง่ายกว่านี้ฮะอันนี้อะไรฮะอ๋อนี่ปาก ปาก โอ้โห อันนี้สีผิวฮะ คนผิวคล้ำไหมไม่เอาเราต้องขาวจั๊วนะฮะ <laughs> นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้โอ้ความแก่ชราครับโอ้แก่ขนาดไหนป้าเราไม่เอาแก่ๆดิ นี่อะไรอ่ะอันนี้อะไรไม่รู้ นี่อะไรครับ อ๋อความตกกระทบเงา ของผิว น่าจะอย่างนั้น นี่อะไรครับ น่าจะเป็นการแต่งหน้าสำเร็จรูปหรือไงเนี่ย อ๋อความเข้มของสีฮะโอเค เราไม่เอาโอ้มีการสักหน้าด้วยผีเสื้อแปะกลางหน้าเลยนะฮะโอ้โหออกมาออกจากแนว แล้วก็อะไรวะแนวพักมุงพักมารนะพวกนี้ มีไฟด้วยโอ้ yes กลับไปหน้าเดิมได้ไหม โอเคก็น่าจะเป็นการเดี๋ยวผมไปดูตัวอื่นมั่งฮะเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงกันกดกลับยังไงล่ะเนี่ย อ๋อนี่ตั้งชื่อครับ เอ้าเวนใช่ป่าวะ <laughs> กดผิดอ่ะทำไงอ่ะ โอเคลบตัวละครไปแล้ว โอเคเรามาเปลี่ยนเป็นตัวละคร ของฝั่ง ผู้ชายมั่งผู้ชายผมไม่เล่นตัวหอกให้ดูโอเคฮะมีอะไรให้ปรับแต่งอะไรบ้างฮะก็จะมีหน้าตาเหมือนกันนะฮะ เสื้อผ้าตัวละครนะ มาใน Assassin's Creed อีกแล้ว ดูท่าทางอันโนเน่ของเขาหน่อยดิ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เนี่ย โอ้โหกำเสียกกำเสียก <laughs> เยี่ยม ไม่ใช่แล้วกู แล้วก่อนนะ โอเคลบตัวละครทิ้งครับ ลบตัวละครทิ้งไม่เอา โอเค ต่อไปเราจะมาดูฝั่ง หมัดเมามั่งหมัดเมาขอตัวละครหญิงฮะคือผมติดใจมานานแล้วตัวหมัดเมาผู้หญิงมันสามารถเล่นตัวเล่นใส่กับเกงกระโปรงได้เปล่าเพราะว่าเฮ้ยอะไรวะผมอยากให้เล่นตัวหมัดเมาแล้วแต่มันใส่กางเกงอ่ะ เฮ้ยใส่กระโปรงได้เว้ยโอเค ดูดิโอ้ได้โอ้โหหมัดเมางี้เมาแน่นอนนะ ผิวไหวทั้งสายน้ำนะ ถ้าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ทำอะไรวะ อวยพรภาวนาอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็น่า ใส่กางเกงข้างในเว้ย แหม เซ็งแป๊ดละกู ไอ้ตรงนี้ก็เป็นพวก save ที่ผมบอก save ตัวละครนั่นแหละฮะที่ผมว่านะ โอเคฮะ โอ้ที่จริงกลับมาเรื่องอาชีพนี้ก็ได้นี่หว่าโอ้เวรกรรมกู โอเคเรามาดูจอมยุทธ เวยฉวยเชงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ลืมชื่อ เชนวูดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็มีประมาณนี้แต่งตัวแต่งหน้าตานี้เราต้องมาแต่งกันเองแล้วกันนะ โอเคมันก็ไม่มีแต่งอะไรมากทรงผมนะ เสื้อผ้าตัวละครนะ โอเค let's go ก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก บอกรักเหรอไม่ใช่ละเนี่ยตัวนี้เนี่ยอันนี้อาจจะมีแปลกนิดนึงเพราะว่ามันมีตัวละครหุ่นกระบอกมาเพิ่ม นะผมอยากเล่นหุ่นกระบอกตัวนี้ฮะโอเคฮะนึกถึงเอวันเจลีนกับชาชามารูในเรื่องเนกิมะเลยฮะ นี่ อ๋อก็ใช้ได้ โอเค น่าจะพอประมาณนะฮะแต่ว่าเสียดายที่ทรงผมไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะโอ้เปลี่ยนสีได้แม่งสีชมพูแน่นอนนะขอบอก นะฮะโอเค let's go ก็เดี๋ยวเจอกันในตอนช่วง Open Beta วันที่1กรกฎาคมฮะ ซึ่งผมจะเล่นก็ลองหาอยู่ว่าจะเล่นอาชีพอะไรนะครับสวัสดีครับ